นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
ทุกค่ำคืนสองแม่ลูกจะสวดมนต์อธิษฐานขอให้ทุกคนในบ้านปลอดภัย
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ด้วยคุณพระศรี
จ่าเอกอนุมาตเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ก่อนจับได้ใบแดงเข้ามาเป็นทหารเกณฑ์ด้วยความมุ่งมั่นเขาได้สมัครเรียนกศน.ต่อในค่ายจนจบชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 จากนั้นก็ไต่เต้ามาเป็นจ่าเอก ถึงตอนนี้เขารับราชการทหารมานานกว่า 20 ปีแล้ว
สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับเรื่องที่เชิญเข้ามา ประชุมในวันนี้เนื่องจากว่า ทางเรามีแหล่งข่าวแจ้งเข้ามาครับว่าในพื้นที่ของเราเนี่ย มีการก่อติดจากกรเข้ามาซ่องสุมกำลังอยู่บริเวณสวนปาล์มครับห่างจากฐานออกไประยะประมาณให้จ่าเอกอนุมาตลักษณะเชื้อสายนะครับเป็นหัวหน้าให้แต่ละส่วนนะครับแต่ละชปไป จัดเตรียมกำลังพลของตัวเองจัดเตรียม
การลำดับเดี๋ยวให้ไปที่หมายก่อน
สายข่าวรายงานก็ว่ามี ผู้ก่อการร้ายหรือฝ่ายตรงกันข้ามเราได้ลักลอบมาเข้า มานำอาวุธกับอะไรก็มาที่พื้นที่เป้าหมายที่กำลังจะเดินทางไปครับ เสี่ยงทุกครั้งที่ออกทำงานนะครับ
ตลอดชีวิตการเป็นทหารเรือใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จ่าเอกอนุมาตได้เห็นเพื่อนทหารบาดเจ็บและเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติหลายนาย ทำให้เขาอดคิดไม่ได้ว่า หากวันหนึ่งเหตุร้ายนั้นเกิดขึ้นกับเขาภรรยาและลูกทั้ง3คนจะอยู่อย่างไร
เวลาออกทำงานก็นึกถึงลูกที่บ้าน ครอบครัวทางบ้านนะครับพยายามทำใจให้ได้ก่อนที่จะออกทำงานนะครับ ตัดความกังวลส่วนนั้นออกไปก่อนครับ
ผมอยู่พื้นที่นี้มาตั้งแต่ เริ่มมีเหตุการณ์นะครับ ก็ได้ยินข่าวมาตลอด คือเราอย่าประมาทอย่างเดียวเราต้อง เอา ประสบการณ์ตรงนั้นมาสอนเรา ว่า ทำไมเขาถึงโดนแบบไหนโดนยังไงเราก็เอามาดัดแปลงครับครั้งต่อไปเราต้องออกยังไงอย่าให้เหมือนชุดที่ผ่านมาต้องให้รู้ทันโจร มันเป็นหน้าที่ครับเพราะเราเป็นทหาร ถ้าตรงไหน ที่เป็นพื้นที่เสี่ยง ถ้าเราไม่กล้ามาอยู่ ชาวบ้านที่เขาอยู่เขาก็ ไม่อุ่นใจครับ
ขึ้นทำการตรวจค้นบ้านไม่พบวัตถุต้องสงสัยเปลี่ยน
ตรวจดูให้ละเอียดเผื่อมีร่องรอย
ด้วยดีทหารด้วยดี ระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ
นอกจากภารกิจปิดล้อมพื้นที่เป้าหมายที่เสี่ยงต่อการปะทะ จ่าเอกอนุมาตและเพื่อนทหารยังทำหน้าที่ลาดตระเวนในพื้นที่และตั้งจุดสกัดตรวจระวังเหตุไม่สงบ
รู้ครับรู้ ก็มีความลำบากที่ลูกป่วยอะไรอย่างนี้คือต้องไปดูบ่อยๆครับก็เรียนให้พวกบังคับบัญชาตามลำดับชั้น ว่าโอเคน้องเขามีปัญหาแบบนี้แบบนี้คือหมายถึงว่าพอทางโน้นลูกจะเข้าโรงพยาบาลอะไรที่ต้องไปด่วนอะไรนี้ก็จะรายงานให้ทราบแล้วก็ได้รับความกรุณาทุกครั้งถ้าคนที่ไม่รู้ข้างหลังเขาว่ามีปัญหาอยู่ข้างหลังจะไม่รู้เลยว่าคนนี้จะมีปัญหาเพราะจะดีอาจจะใช้ดีมีน้ำใจกับพี่กับน้องการงานก็ดีมีน้ำใจกับลูกน้องเนี่ยมีอะไรให้ก็ให้ได้ก็ให้แต่ว่าถ้ารู้ข้างหลังนี่คือจะคนละเรื่องเลย
ครับขออนุญาตสักครู่นะครับ เดี๋ยวไป ไหนครับ เข้าไปครับเอาไปนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูบัตรหน่อยครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับโชคดีครับ
ต้องอยู่นะผมว่ามันก็เป็นหน้าที่ถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงทุกที่อาศัยว่าประสบการณ์หรือเหตุต่างๆที่เกิดมาก็เอามาเป็นปัจจัย คือว่าไม่ประมาท ก็รู้สึกพอดูเสียดาย ว่าเราไม่น่าที่จะให้มีเหตุอย่างนี้ชีวิตคนมันเรียกคืนไม่ได้บางทีก็คิดเหมือนกันว่าสักวันหนึ่งอาจจะเป็นเราก็ได้อะไรประมาณนี้แต่เราก็พยายามว่าให้ยืดเวลาให้นานที่สุดอะเพราะกว่าจะถึงเรานี่ให้นานที่สุดอันดับแรกต้องรักษาลูกน้องให้ได้ทำงานตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายให้บรรลุผลสำเร็จทำเต็มความสามารถ
ฮัลโหล อะ ยังไม่รู้เลยลูกนี่พอเพิ่งกลับมาจากสมานเหล็กเดียวนี่
แล้วพอกินข้าวกับอะไรอะตอนเช้า
ตอนเช้าพอไม่กินที่ลูกพอกินตอนเที่ยง
ก็ไม่สบาย
เป็นอะไรไปตากแดดมาแล้วกัน
ปวดตัวแขนขาแขนแขน
อ๋อลูกอย่าไล่เร่งเลยไปโรงเรียนอย่าไปเล่นกลางแดดเลยถึงแมวย้ายกินได้ยัง
แล้วไอ้นี่ลำมือ
เดี๋ยวพอกลับไปเดี๋ยวพอกลับไปพักเดี๋ยวพอไปพาไปหาหมอ นะ ทุกครั้งนะครับคิดถึงก็หยิบโทรศัพท์มาเปิดดูลูกเห็นหน้าลูกเห็นหน้าเมียก็สบายใจแล้ว ถ้าอยู่ที่ฐานตอนไม่ออกไปทำงานข้างนอกคิดถึงก็ไม่เป็นไรได้โทรหาได้คุยแต่ถ้าพอออกไปทำงานปั๊บ ความคิดถึง ก็วางไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ออกทำงานได้มี ใจจดใจจ่ออยู่กับงาน ตั้งใจทำงานเพื่อไม่ให้เกิดผิดพลาดไม่ให้ข้อผิดพลาดในการทำงาน เราก็ต้อง คำนึงถึงความปลอดภัยเพื่อจะได้มีชีวิตกลับไปหาลูกหาเมียที่บ้าน เพราะเหตุการณ์ข้างหน้าเป็นตายร้ายดีเรายังไม่รู้ อยู่กันเนี่ยแค่นี้แล้วก็ ทำกับข้าวกินกันเอง ทอดปลาส้ม ไม่ได้ซื้อสำเร็จรูปครับ
ไปซื้อของสดมาทำ
ก็ ซื้อของสดมากิน
3 วันครั้ง
เป็นห่วงทางบ้าน กับวันไหนกับข้าวดีๆที่นี่ก็เอ้ยทางบ้านก็จะได้กินอะไรก็ยังไม่รู้เลยก็ต้องโทรถามอีก 2-3 คนแม่ลูกที่บ้านก็ จะออกไปซื้ออะไรมากิน ถามทุกวันเนี่ยครับว่าได้มีอะไรกินหรือยังเนี่ย จะออกไปซื้อยังไง ที่บ้านจะไปไหนมาไหนลำบากครับถ้าคนป่วยไม่หลับก็ออกไปไหนไม่ได้
เนื้อที่เพียงหนึ่งงานซึ่งตั้งอยู่ถนนศูนย์ราชการในอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส เป็นศูนย์ปฏิบัติการย่อยในเวลากลางวันและเป็นที่พักพิงในยามค่ำคืนของเหล่าชายชาติทหารทั้ง 12 ชีวิต ซึ่งมีภารกิจดูแลความสงบตามสถานที่ราชการ
มีน้องอยู่คนหนึ่งเขาจะเดินผ่านบ้านผมก็จะเรียกทุกวันทุกเช้าเกิดความผูกพันอยู่ด้วยกันนะครับแต่วันนั้นผมเดินลงมาจากบ้านแล้วมาเจอเขาบอกสวัสดีครับพี่ ถามผมว่าทานข้าวหรือยังบอกยังเลยแล้วน้องทานข้าวยังครับทานแล้ว น้องกินอะไรอ่ะเช้านี้กินกับถั่วฝักยาวผัดกับไก่ครับเขาก็ออกไปทำงาน ผมก็อยู่ ที่พักเดินออกมาจากห้องจะมาหยิบจาน ว่าจะไปกินข้าว หยิบจานก็มันจะตักข้าว ได้ยินเสียงระเบิดดัง ตุ้ม เสร็จแล้วก็ฟังรอดูฟังว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไหนยังนะ ก็บอกว่ารถคันที่ออกไปเมื่อกี้ไปโดนระเบิดที่หน้าศาลเจ้าที่สายบุรีครับ น้องก็ ไปโรงพยาบาลก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ ผมก็เสียใจเพื่อนร่วมงานตายไปครับ หลังจากนั้นไอ้ถั่วฝักยาวผัดกับไก่ผม ไม่กล้ากิน ไม่กล้ากินอีกเลยครับ เห็นแล้วก็นึกถึงเขาทุกทีครับ เพื่อน น้องก็เห็นนึกถึงเขาทุกครั้ง ที่เห็นแกงนี้ เขาเป็นมือสุดท้ายของเขาครับ แต่ของเราไม่รู้ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดตอนไหนยังไงนะแต่พยายาม อย่าประมาท ไม่ประมาทเด็ดขาด
แม้จะเห็นเพื่อนเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาคนแล้วคนเล่าแต่ก็ไม่ได้ทำให้อุดมการณ์เปลี่ยนไป จ่าเอกอนุมาตปฏิญาณตนว่าจะรักษาเกียรติชายชาติทหารเพื่อรับใช้ประเทศชาติอย่างสุดความสามารถ
กลัวผมไม่กลัวครับแต่ว่าผมเป็นห่วงทางบ้านมากกว่าครับถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรไปทางบ้านตอนนี้ก็ ลำบากแล้วเมียก็แย่แล้วเหนื่อยแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรไปก็ ยิ่งภาระหนักก็ต้องตกที่เมียที่ภรรยา ถามว่าพ่อทำไมพ่อไม่กลับมาอยู่ที่นี่บอกลูกพ่อไปอยู่ทำงานที่นู่นมันก็ดีเหมือนกันมีวันพักก็ได้กลับมาอยู่กับลูกตั้ง12 วันและอีกอย่างถ้าว่าพ่อเป็นทหารถ้าก็ให้ไปอยู่3 จังหวัดไม่ไปแล้วก็ มันไม่ใช่ทหารแล้วมันเป็นหน้าที่ของทหาร รู้สึก สงสารลูกนะ บางทีก็ คิดถึงมากๆก็กลางคืนก็ นอนน้ำตาไหลนอนร้อง ไม่รู้ตัวบางทีคิดถึงนะครับ แต่ยิ่งคิดถึงลูกเวลาตอนที่ว่าอ้อนก่อนจะออกมาแบบนี้ พวกเขาไม่ได้ไปเที่ยวเล่นเหมือนเด็กทั่วไปตามลูกคนอื่นเขา แต่ว่าเราก็พยายามหาอย่างอื่นมาจุนเจือ ให้ทดแทนสิ่งที่เขาขาดหายไปว่าเขาไม่ได้มีเวลาไปเล่นกับเพื่อนไม่ได้ไป แต่เขาก็ยังคบกับเพื่อนก็ที่โรงเรียนอะไรก็มนุษยสัมพันธ์ดีเขาไม่เป็นเด็กเก็บกดแต่แค่เวลากลับมาอยู่บ้านเขาแทนจะไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆแถวข้างบ้าน เขาก็ไม่ไปแล้วเลยอยากให้ไปนะครับแต่ว่าความ เป็นห่วงของพี่อยากจะดูแลน้อง ไม่ได้บังคับแต่ว่า เขาไม่อยากออกไปเล่นเองมากกว่าก็สงสารแม่ เป็นอย่างนี้แล้วเราก็ต้อง ยังไงออกมาทำงานก็ต้องเอาชีวิตกลับไปหาลูกให้ได้ ก็จะติดผมมากอะผมกลับไป ให้ พาไปเที่ยวห้างเดี๋ยวใกล้ๆบ้านก็ พอใจแล้วไปสักแป๊บนึง ก็ยังดีครับ จะไปเที่ยวเหมือนคนอื่นก็ ไม่ได้ครับ อย่างน้อยที่สุดแล้วผมกลับไปก็ให้ผมได้พาไปเซเว่นเขาก็ สบายใจแล้วครับ ภูมิใจครับ ภูมิใจใน อาชีพนี้ แต่ผมก็ชอบมากด้วย ผมว่าลูกก็พอใจนะที่ว่า ได้ทำเพื่อประเทศชาติ แม้จะเป็น ส่วนเล็กน้อยก็ตาม ก็หลายๆคนมันก็เยอะ ไอ้ข้าราชการชั้นผู้น้อย ช่วยๆกันก็หลายคนก็ดูมันก็เข้มแข็งเองครับ